สวัสดีครับทุกๆคน เราก็เข้าสู่เทศกาลแห่งความรักกันแล้วนะครับ หลายๆคนคงมีแผนที่จะอยู่กับคนรัก หรือรอใครสักคนมาเติมความหวานให้หัวใจอยู่ก็ได้นะครับ วันนี้นะครับ InterPass จะมาแชร์เพลงรักรับวาเลนไทน์ของติวเตอร์แต่ละคนกันเลยนะครับว่าพี่ๆติวเตอร์แต่ละคนนั้นจะมีเพลงเกี่ยวกับความรักในรูปแบบไหนกันบ้าง ถ้าเราพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
ค่ะก็สำหรับเพลงรักในวันวาเลนไทน์ของพี่นี่เลือกยากมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่มีความรักเยอะมากเลยอะค่ะ แต่ว่าก็เลือกมาเพลงหนึ่งค่ะ เป็นเพลงที่น่ารักน่ารักนะคะ ชื่อว่าเพลง Wouldn't It Be Nice ค่ะ ชื่อวง The Beach Boys รู้จักไหมคะไม่รู้จักนะคะ คือเดี๋ยวร้องให้ฟังเลยถ้าอย่างนั้นนะคะร้องอย่างนี้ Wouldn't it be nice if we were older, then we wouldn't have to wait so long นะก็ถ้าเกิดยังไม่รู้จักอีกนะคะ ก็บอกเลยค่ะว่าวง The Beach Boys เนี่ยนะคะเป็นวงดังในยุคเดียวกันกับวง The Beatles นั่นเองนะคะ ซึ่งเรียกว่า The Beatles เนี่ยดังที่เกาะอังกฤษนะคะ ที่อเมริกาเนี่ยก็จะเป็นThe Beach Boys เนี่ยนะคะดังในยุคเดียวกันเลยนะคะ ที่ชอบเพลงนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าพี่ชอบหนังเรื่องหนึ่งนะคะที่ชื่อว่า 50 First Date นะคะก็คือหนังเรื่องนี้เป็นเนื้อหาดีมากๆเลย น้องๆควรจะไปหาดูแล้วก็ฟังเพลงนี้นะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ เนื้อหาก็ดีนะคะ
As I'm single at the moment, I have no one to share Valentine's with. However, I will tell you a little story of when I was younger, and I was on a cruise ship, and I fell in love with a girl on a cruise ship, and we spent about 7 or 8 days together, and we heard a song called Stay Together by Nerd. If you know Pharrell Williams, this is a song by him. And it was our song for a week, and we had a nice dance to it. Then on the last day, which was actually the day before Valentine's Day, I had to leave a boat and I was going back to England. She was from Austria and she was staying, and it was our last night. And then we heard a song, and their song was just perfect for us. And it was by a band called All About Eve, Martha's Harbour. And it's a beautiful song, and that reminds me of Valentine's Day.
โอเคครับ ถ้าจะหัว ยังไง ไปของแรก สำหรับเทศกาลวันวาเลนไทน์นะครับ เพลงรักที่พี่แบงค์จะนึกถึงมาก ๆ เลยนะ ก็คือเพลง Love is Colorblind เนาะเอาสักท่อนไหม It don't matter if you're black, white or yellow, if you're brown or red, let's get down to that, love is colorblind หนึ่งนะครับน้องทุกคนก็จะสงสัยว่าทำไมเพลงนี้เนี่ยพูดถึงสีเยอะจัง สีในเพลงนี้ก็หมายถึงสีผิวหรือว่าความหลากหลายทางเชื้อชาตินะครับ ฉะนั้นเพลงรักที่พี่แบงค์อยากจะสื่อให้ทุกคนก็คือนอกจากเราจะรักตัวเอง รักพ่อแม่รักแบบแฟนแล้วเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยมอบความรักให้กับเพื่อนๆที่มีเชื้อชาติที่ต่างจากเรานะครับ หรือเป็นการป้องกันนะครับ racial discrimination หรือการเหยียดสีผิวนั่นเองนะครับ หรือเราก็จะต้อง aware ว่ามันมี ethnic diversity หรือความหลากหลายทางเชื้อชาตินะครับ ก็ขอให้ทุกคนมอบความรักให้กับทุกๆคนบนโลกนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
โอเคนะคะ ถ้ามาพูดถึงเพลงรักวันวาเลนไทน์ต้องบอกเลยว่า romantic relationship เนาะเยอะมากมีเป็นร้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นWhen You Say Nothing at All นะ หรือว่า Never Had a Dream Come True นะคะ หรือว่า My Love My Girl Bye Bye and the list goes on and on นะคะ แต่ถ้าเราต้องมาเลือกกันจริงๆนะ พี่ก็เลือกมาตอนนี้โลกเราต้องการความรักมากนะ เราต้องการรักให้กับโลกนะคะ เพลงที่พี่เลือกมาวันนี้เลยเป็นเพลง Heal the World นะคะ ของราชาเพลงป๊อปอย่าง Michael Jackson นั่นเองนะ เอาสักท่อนแล้วกันนะคะ Heal the world make it a better place for you and for me and the entire human race นะคะ human race คำนี้เจอกันบ่อยมากเนาะ human race ประชากรโลกนะ ทุกเชื้อชาติทุกเผ่าพันธุ์นะคะ ทุกคนเรามอบความรักให้กับทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้นะคะ Valentine's Day Happy ทุกๆคนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ
ถ้าพูดถึงวันวาเลนไทน์นะครับพี่ก๊อฟก็จะนึกถึงเพลงเพลงหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเพลงที่ชอบมากๆเลยนะครับก็คือเพลงคนข้างๆนั่นเองของ 25 Hour นะครับซึ่งจริงๆแล้วบอกก่อนเลยว่าเพลงเนี้ยนะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับเพลงของคนรักหนุ่มสาวทั่วไปเสมอไปนะจริงๆแล้วเพลงเนี้ยนะครับอาจจะหมายถึงพี่น้องนะครับเพื่อนหรือพ่อแม่ก็ได้นะครับก็หลังจากที่ฟังเพลงนี้นะครับแค่ฟังเฉยๆก็รู้สึกว่าชอบแล้วแล้วพอได้มาดูวิดีโอนะครับยิ่งชอบเข้าไปใหญ่เลยนะครับเพราะว่าทุกๆครั้งที่ฟังหรือว่าได้ดูเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันอบอุ่นหัวใจมากๆเลยครับผม
ช่วงใกล้เทศกาลของวันวาเลนไทน์ 14 กุมภานะครับ เพลงที่พี่ชอบมากที่สุดก็น่าจะเป็นเพลงจิ๊บของวงวัชราวลีครับ เหตุผลเพราะว่าเพลงจิ๊บเนี่ยมันเป็นเพลงที่เหมือนกับว่าเราสองคนผู้ชายกับผู้หญิงคู่หนึ่งเนี่ยผ่านเรื่องร้อนหนาวมาเกือบหลายปีแล้ว ผ่านเรื่องทุกข์เรื่องสุข ผ่านชีวิตที่มันหนักหนา จนกระทั่งถึงวันที่เราได้แต่งงานกันฉะนั้นเพลงนี้ที่พี่ชอบมากๆ ก็คือมันจะมีอยู่ท่อนหนึ่งในเนื้อครับเขาจะบอกว่าหากมีความทุกข์ใจอ่ะก็เอามือลงไปจุ่มน้ำดู แล้วความเศร้าอ่ะมันก็จะละลายหายไปเหมือนกับสายน้ำครับ มันก็เหมือนกับตอนนี้เนาะที่ทุกๆอย่างทุกๆอารมณ์ บางทีเราก็อาจจะไม่ได้เข้าใจกันแต่ขอให้อยู่ในพื้นฐานของความรู้สึกที่ดีซึ่งกันและกันก็พอครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับเพลงที่พี่ๆติวเตอร์แต่ละคนเสนอมา มีทั้งเพลงแบบรักหวานๆเพลงเศร้าบาดใจหลากหลายแนวกันเลยทีเดียว หากมีใครมีเพลงไหนก็อยากจะแนะนำหรือบอกต่อกับเพื่อนๆ ก็ comment กันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อติดตามกิจกรรมและข่าวสารดีๆแบบนี้จาก InterPass กันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม